สวัสดีครับ วันนี้เรามาเห็น ฟอร์ด ติดระแวงครับ ใส่ล้อเหล็กด้วย เพิ่งไปปั่นนามาครับ เลอะหมดเลย ระแวงตั้งใหญ่โต โอ้ มันทำไมเบี่ยงอย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันทำไม ไปทางขวาเยอะ กว่าทางซ้าย อืม ใหญ่มากเลยครับ แกน่าจะ เอาลงปั่น นา โอ้ฟัน ทียิดนะครับ ฟอร์ด ลงปั่นนาน่าจะมันน่าดูเลยเพื่อนๆ ใหญ่เอาเรื่อง ล้อเหล็กนี่ก็ โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นครับ ระแวงใหญ่ๆอย่างเงี้ย นานๆจะได้เห็นที น่าจะเข้าลึก คนดำนาจะได้บ่นบ้างนะครับ ลึกเกิน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ